แกเอาไข่ต้มไปซ่อนไว้ที่ไหน
ฉันไม่รู้ ฉันไม่ได้เอาไข่ต้มไป
แกตอบผิด เมื่อกี้แค่ขู่เลย บอกมา ไข่ต้มอยู่ไหน
ก็บอกว่าไม่รู้ไง
ราคาละ โอ้ย งั้นเจอนี่หน่อยเป็นไง เป็นไงนะไม่ต้องบีบกระสุนด้วย มันก็นี้กระโดดตก เอ้ย
คนอย่างแกไม่มีทางทำให้ฉันตกตึกไปได้หรอก
แก แกไม่มีสิทธิ์ มาดูถูก คนอย่างฉัน โอ้ยว้า มาเมืองวางงานไก่ทอง